พี่โจโจ้เป็นคนจังหวัดไหนคะทำไมถึงมาเที่ยวเชียงใหม่ น่ารักขอบคุณค่ะพี่เบิร์ด กำละ แม่ ว่าเบน เดี๋ยวไปฟ้องเบนก่อน <laughs> คิดถึงอุ้ยกทมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกรุงเทพอากาศเย็นไหม แล้วหายเย็นหรือยังหายหนาวยัง ผมไปจริงนะ พี่แบงค์สวัสดีค่ะไปเหนือทุกๆสิ้นปีปีนี้พี่โจโจ้น่าจะไม่ได้มาแน่เลยโควิด พี่วุกสวัสดีค่ะพี่มาร์คสวัสดีนะคะ พรุ่งนี้พี่ได้ไปกรุงเทพอีกไปทำไมอ่ะพี่ปืน อย่าละออมบ่นไม่เลิกแน่ๆ ต้องมีค่าปิดปากก่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอานะเดี๋ยวพี่แบงค์ไม่มาหาหนู ใช่ อ่านได้ทุกคำ <laughs> ทำไมอ่ะพี่รักษาทำไมพี่ถึงพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ ก่อนไปโอ้ยคุณปอยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณปอย พี่ช่างดำสวัสดีค่ะ รับลูกทัวร์มาสัมผัสทะเลหมอกอ๋อเอาพี่ปืนไม่ได้ทำเคอรี่แล้วเหรอไปทำตอนนี้ทำทัวร์แล้วเหรอคะ พี่ปืนระวังด้วยนะระวังโควิดนะ โจ๊ดไปเนอไปไหนไปไหนแวะไหนมาผ่อนนะโจ๊ดทำไรว่างไงอ๋อ ถ้าเพิ่ม ถ้าพี่เพิ่มเดี๋ยวมาส่งให้ค่ะ โอเคค่ะพี่เห็ดสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเปิดลำโพงดังๆนะคะหนูมีอะไรจะบอก เปิดลำโพงดังๆหนูจะบอกว่าหนูมี พี เค วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสองทุ่มค่ะ <laughs> หรือเปล่าอะกี่โมง ใช่สองทุ่มนะคะมี พี เค นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าเก่าติดต่อมา <laughs> พี่เลเวลสามสิบสองสวัสดีค่ะต้องบอกให้เปิดลำโพงดังๆก่อนไม่ได้เดี๋ยวว่าไม่ได้ยินเนี่ย ยี่สิบเอ็ดใช่ค่ะพี่ปืน โน่นวันพฤหัสนู่นเอาเสียงตัดเฉยไม่ได้สิ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าว่าอะไรอ่ะสัญญาณไม่ดีเลยไม่ได้ยินอย่างเงี้ย <laughs> อ่านดังๆว่าไอ้ละโอ้ ไม่เอาไม่ไม่มีวันลา <laughs> โอ้พี่โจโจ้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ อุ้ยพี่รักพี่น่ารักไปอีก <laughs> พี่หมูหมึกกุ้งสวัสดีนะคะ อย่าทิ้งกันสิพ่อหนุ่ม
In a haze, trying to forget
ไปครับ
I
สามหมุน
down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you.
พี่ปี พี่ไปยาสวัสดีนะคะ
Pick up daddies at the playground. How I spend my daytime, losing up
หมดที่สองหนูลดราคาแล้วนะทุกคน
I'll make it fast.
เมื่อกี้ยี่สิบคาถาใช่ไหม ตอนนี้สิบคาถาแล้วจ้ะ เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับหนูเลย หนูก็เลยลด
All the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time.
เงินที่สาม ลงเสียงออมแล้วล่ะ in love ออมอุ้ย หยอกเล่นน้องมันครับพี่ปืน <laughs> ตอนเบนพีเคเบนร้องไห้เฉยทำไมร้องไห้ พี่เฟรมสวัสดีค่ะ พี่ท็อปสวัสดีนะคะ พี่วิชิตสวัสดีครับทำไมร้องไห้อ่ะ พี่เจ้าแมวสวัสดีค่ะ น้องเฟรม เฟรมไหน พี่ด่าผมหน่อย
Staying in my
อ๋อพี่รัต <laughs>
party, got nowhere.
นางฟ้าแน่ พี่ท็อปหายไปไหนมา
Go home alone again. Need someone to
พี่พาลอยสวัสดีค่ะ พี่ท็อปขยันจริงๆเลย
ooh, staying in my play pretend.
หนูเห็นพี่ท็อปเมื่อไหร่ก็อัพแต่ทำงานทำงานทำงาน
Oh, can't go
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เฟรม
the pain.
ไม่ขึ้นหรอแหม พี่กับสาวเนี่ยแบบ ที่กับน้องกับหนมเนี่ย ที่กับหนูนะ อีมึงกู <laughs> ที่กับสาวนี่คือแบบ น้องเฟ